สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT ทุกท่านนะครับผมกลับมาเจอผมอีกรอบหนึ่งครับนบ Extreme IT นะครับสำหรับรอบนี้ผมได้รับคีย์บอร์ดจากทาง Logitech อีกแล้วนะครับผมก็รอบนี้มาเป็นแบบตัว TKL เนาะเป็นคีย์บอร์ดแบบ Low Profile ซะด้วยนะครับ ใครที่บอกว่าอยากจะได้คีย์บอร์ดแบบมินิมอลมินิมอลแบบเรียบๆเนี่ยวันนี้ห้ามพลาดนะครับผมสวัสดีก่อนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับผม Power Buy สาขาจันทบุรีไม่มีคอมงามันไม่ได้มีทุกสาขานะสำหรับ Power Buy นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเก้าอี้แล้วครับ อะไรคือเก้าอี้แล้วครับเนี่ยบางทีผมงงมากเลยคือ บางคนพิมพ์คอมเมนต์มาผมก็ไม่รู้เขาต้องการสื่ออะไรอะไรคือเก้าอี้แล้วครับ ขอเวลานอก <coughs> โอ้ย สำลักเฉยเลย ขออภัยนะครับสำลักน้ำลายตัวเองเกือบอ้วกหน่อยเมื่อกี้เพิ่งกินข้าวเสร็จเก้าอี้ เรียบร้อย โอ้ยเดี๋ยวก่อน <coughs> เก้าอี้แล้วครับแชร์แล้วครับโอ้โหมุกล้ำลึกโอ้ขอบคุณครับพี่นกเป็นโควิดไม่ได้โควิดนะวันนี้ผมไปถ่ายงานข้างนอกบ้านมาแล้วก็ไปกินแล้วก็สำลักน้ำซุปกินน้ำซุปปุ๊บไอ ข้างโต๊ะนี่มองกันตึมมองให้พรึบนะครับผมไม่ได้เป็นโควิดนะเราก็แค่สำลักน้ำหรืออะไรสักอย่างขึ้นมาเฉยๆนะครับอยากให้พี่ไปซ่อมคอมตาเอกครับคอมตาเอกเขาเป็นอะไรอ่ะ ต้องอยู่ที่ว่าเขาจะไปช่วยหรือเปล่านะครับผมไม่ไหวไม่ไหวเก้าอี้ภาษาอังกฤษคือแชร์ไงอ๋อแชร์แจกไหมครับไม่แจกนะครับก็สำหรับวันนี้ผมมีคีย์บอร์ด Logitech ที่เป็นรหัส G913 TKL ต้องบอกก่อนว่าทาง Logitech เนี่ยเขาจะมีรหัส G913 อยู่ 2 โมเดลหลักๆเลยนะครับมันจะเป็นตัว G913 ธรรมดาที่ไม่มีคำว่า TKL รุ่นตัวนั้นอ่ะจะมีตัว numpad ด้วยนะครับแต่วันนี้ผมได้รุ่นที่ได้รับมาเนี่ยจะเป็นตัว TKL TKL ก็ไม่มีตัว numpad มาให้นะครับดังนั้นมันมีโมเดลต่างกันนะไป search G931 ดูดีๆนะครับมันจะมีแบบ มี numpad และไม่มี numpad นะครับใครที่อยากจะได้คีย์บอร์ดเล็กๆตั้งโต๊ะคอมสวยๆไม่ได้ค่อยได้ใช้ numpad พิมพ์ด้านบนได้อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็น่าจะถูกใจชอบใจนะครับผม กักตัวสำลักน้ำซุปจริงสำลักน้ำซุปเคยเป็นมั้ยล่ะแบบกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีมันสำลักน้ำซุปหรือน้ำสำลักอย่างนู้นนี้นั้นก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนเราต้องมีสำลักอะไรพวกนั้นนะครับผมอ่ะโอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับกักตัวแค่นี้ผมก็อยู่บ้านจนจะเบื่อตายอยู่แล้วนะครับทุกวันนี้อยู่เบื่อเบื่อแล้วทำไมผมถึงต้องหยิบมา3กล่อง ผมบอกก่อนเลยว่า 3 กล่องนี้มันมีความแตกต่างกันนะครับ มันมีความแตกต่างกันสำหรับ 3 กล่องนี้จะให้ดูไปทีละกล่องทีละกล่องแล้วกันนะครับผม แป๊บหนึ่งแสงมันช่างจ้าซะเหลือเกินนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ กล่องแรกของผม G931 TKL ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับสวิตช์ GL Liner Liner เหรอ Liner ที่มันแปลว่าตรงใช่ป่ะ แปลว่าเส้นตรงใช่ป่ะ Linear Linear ป่ะ Linear GL Linear ที่มันแปลว่าตรงป่ะ Linear ใช่ผมรู้สึกคุ้นๆ ผิดถูก แก้ไขให้ผมที GL Linear ป่ะ Linear ที่มันแปลว่าตรงอ่ะ มันเป็นแบบเหมือนการแทงลงไปตรงๆนะครับ ใช่ไหมบอกผมทีนะครับ ตัวนี้มี keycap เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ มี Light Speed ก็หมายความว่าตัวไฟ RGB ไฟ RGB นะครับ สามารถปรับแต่งผ่านซอฟต์แวร์ได้นะครับ อันนี้ก็บอกได้เลยว่า เทพอย่างแน่นอน ใครที่อยากจะได้การปรับแต่งแสงสีไฟต่างๆนะครับ เอ้ย Light Speed ตัวนี้มันไอ้นี่ปะเนี่ย Wireless Keyboard หรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ ไม่มั่นใจว่าเป็น Wireless Keyboard หรือเปล่า เดี๋ยวรอแกะดู เพราะว่าไฟจริงๆมันเป็น Light Sync Light Speed รู้สึกว่าน่าจะเป็นไอ้นี่ น่าจะเป็น Wireless Keyboard เดี๋ยวลองแกะดูดีกว่านะครับ ถูกแล้วครับ แปลว่าเส้นตรง นั่นแหละ อันนี้เป็น GL Linear นะครับ เป็นแบบเส้นตรง อันนี้สวิตช์แบบเส้นตรงนะครับ GL Linear ก็เน้นเสียงเงียบสีแดงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มี GL Clicky Clicky ก็ตามเสียงกดนะครับ เวลากดก็ Clicky คลิก คลิก Clicky อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกสวิตช์หนึ่งครับ GL อันนี้อ่านว่าอะไรวะ แท็ก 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 Tactic Tactic น่าจะเหมือนกับเสียงป่ะ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ อันนี้ไม่รู้จริง clicky นี่เข้าใจยังรู้นะครับ มันเป็นสวิตช์แบบกดแล้วมันจะเด้งอะคลิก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 อะไรอย่างนี้ แต่ตัวนี้ผมไม่มั่นใจ ไว้เดี๋ยวถ้าใครรู้ Tactile เหรอ มีคนบอกว่า tactile ใช่ linear แปลว่าเส้นตรงนะครับ มาเข้าสู่โหมดภาษาอังกฤษกันนะครับ tactile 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 โอเค มันเป็นยังไง เดี๋ยวลองดูกันดีกว่านะครับ ทั้ง 3 สวิตช์นี้มีเสน่ห์มีความแตกต่างยังไง การกด feeling น้ำหนักนะครับผม เพราะสวิตช์คีย์บอร์ดเนี่ย มันคือการสัมผัสของนิ้วเรา เราเวลาพิมพ์ เวลาอะไรต่างๆ เนี่ย มันจะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างแรกเลยผมอยากจะแกะกล่องแดงนะครับ กล่องแดงก็คือ ไม่ใช่ Nintendo Switch กล่องแดงนะ <laughs> พี่ครับเราเตอร์ bridge mode คืออะไรครับทำอะไรได้ครับ ก็เปลี่ยนจากตัวประมวลผลที่เป็นเราเตอร์ที่ผู้ให้บริการมาให้มาเป็นเราเตอร์ที่เราซื้อนั่นเองนะครับ Tactile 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 โอเค ครับ มาเรามาดูตัวคีย์บอร์ดภายในกล่องกันดีกว่าครับ เป็นอย่างไงกันบ้างนะครับผมตัวนี้ครับ คีย์บอร์ดสั้นๆ ง่ายๆ สไตล์มินิมอลมินิมอลนะครับ เป็นคีย์บอร์ดที่เรียกได้ว่าน่ารักใครที่ชอบคีย์บอร์ดตัวเล็กๆนะครับ เหมือน Red Blue Brown ใช่แล้วครับ มันจะเหมือนพวก Red Blue Brown นะครับผม มาเรามาดูตัวนี้กันก่อน ตัวนี้เป็นตัว เหมือนกับ Red Switch นะครับ Linear ฮึบ นี่ บอกได้เลยว่า งานดูดีมีพรีเมียมนะครับ เป็นคีย์บอร์ดแบบ wireless นี่มีตัวรับสัญญาณนะครับ มีตัวสายนะครับ มีชุดคู่มือนะครับ มีคู่มือ มีสติกเกอร์ G Logitech นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับอุปกรณ์ภายในกล่องก็มีชุดคู่มือ ตัวคีย์บอร์ดอะไรต่างๆ มาให้ครบๆเลยนะครับ เอ๊ะทำไมกล้องนี้มันชอบเดี๋ยวมืด เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างตลอดเวลาผมคิดว่า มันน่าจะโดนโต๊ะหลอกแสงแน่นอนนะครับ ตัวสวิตช์มีการสกรีนโลโก้ที่แปลกประหลาดมาก ครั้งแรกที่ผมแกะกล่องมา มองเห็นได้ชัดเลยนะครับ คือ ตัวด้านล่างที่สกรีนภาษาไทยจะสกรีนมาเป็นแบบทึบ แต่ตัวด้านบนครับ มาเป็นแบบโปร่งแสง อันนี้คือจุดสังเกตจุดหนึ่งนะครับ ผมไม่รู้ว่าแบบไหนที่คนชอบ แต่ถ้าสมมติอย่างเงี้ยมันจะเหมือนกับเป็นคีย์บอร์ดแบบแนวภาษาอังกฤษล้วนนะครับ ก็คือมีไฟโปร่งออกมาแค่เฉพาะตรงตัว อักษรแถวด้านบน อักษรแถวด้านล่างจะไม่มีนะครับ จะไม่มีในส่วนของตัวแสงไฟที่เล็ดลอดขึ้นมาได้ มันจะเป็นสกรีนอันเจาะทะลุอันนะครับผมสวยมาก ราคาเท่าไหร่นะครับ ราคาตัวนี้นะครับใต้ description เขียนไว้เสร็จสับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคากี่บาทนะครับ โปรดอ่านใต้ description เขียนไว้แล้ว วันนี้มารีวิว 3 สวิตช์มีสวิตช์อะไรบ้าง ราคากี่บาท ตัวนี้ 5,990 บาทนะครับ เป็นของทาง Logitech นะ แล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมเขาจะมีในส่วนของตัวนี่ครับ เป็นตัวรับ wireless นะครับผม เป็นตัวรับสัญญาณก็ ตัวเล็กๆ แค่นี้เอง นี่เป็น USB นะครับ เป็น USB receive เราก็สามารถเสียบแล้วก็รับสัญญาณได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับจะเป็นเหมือนกับตัวอะแดปเตอร์แปลงนะครับ เราก็สามารถเสียบแปลงปึ๊บ แล้วก็เสียบตัว receive mouse ตรงนี้ก็ได้เพื่อให้มันมาไกลขึ้นมันจะได้กดอะไรเงี้ยติดได้ง่ายๆมากยิ่งขึ้นนะครับผมวิธีการใช้ก็แค่เอาตัว receive เสียบเข้าคอมไม่ต้องลง driver ใช้งานได้ทันทีนะครับ มาเรามาดูตัวคีย์บอร์ดกันแบบเจาะเจาะลึกลึกกันสักนิดหนึ่งนะครับ อย่างแรกเลยตรงนี้ครับมีโลโก้ตัว G แน่นอนมันต้องมีแสงไฟยุคนี้ต้องเป็น RGB ปุ่มนี้ครับผมคิดว่าน่าจะเป็นปุ่มสำหรับการเอาไว้ sync กับตัว Receive นะครับกับตัว Receive แล้วก็ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วย ตัวนี้อะไรเนี่ยอันนี้ผมไม่ทราบ อันนี้ไม่ชัวร์นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นการปรับแสงสีตัวนี้เป็นโลโก้ Light Speed นะครับมีปุ่มฟังก์ชันมัลติมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็น backward forward ปุ่ม play ปุ่ม pause ปุ่ม mute นะครับแต่ คุณเป็นหนึ่งคนเหมือนผมไหม ซื้อคีย์บอร์ด ไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรไม่ว่าจะรุ่นอะไรไม่ว่าจะแพงถูกแค่ไหนอย่างแรกเลยคีย์บอร์ดที่ผมอยากให้มันมีอยากจะใช้ นั่นก็คือเจ้าปุ่มนี้ครับ มันเป็นปุ่มเพิ่ม volume ลด volume เพิ่ม volume ลด volume ผมเชื่อได้ว่าประมาณ 89% หรือ 95% ถ้ามันมีปุ่มนี้กับสมมุติว่าปุ่มนี้เป็นปุ่มลดเสียงกับปุ่มนี้เป็นปุ่มเพิ่มเสียงคุณต้องเลือกปุ่มนี้ครับ คุณต้องเลือกในการถ่ายๆครับคุณจะไม่ใช้ปุ่มไอ้เพิ่มเสียงลดเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงมันกดแล้วมันดูแบบ พูดไม่ถูกอ่ะเรื่องของการปรับ volume อ่ะต้องไถ ไถอันเนี้ยเป็นอย่างแรกเลยที่ผมตัดสินใจในการซื้อคีย์บอร์ดเลยนะครับเป็นปุ่มมัลติมีเดียที่ชอบใช้งานมากตัวนี้ครับมีปุ่มสวิตช์กดอันนี้ผมบอกได้เลยว่า กดแบบสบายครับเพราะว่ามันจะไม่มีฝั่ง numpad นะครับ ปุ่ม3คือ game mode เอาไว้ทำอะไรครับปุ่ม3คือ game mode มีคนบอกว่ามันคือ game mode บอกนิดนึงอันนี้ผมอยากรู้มีคนบอกว่าปุ่ม3คือ game mode นะครับ game mode เอาไว้ทำอะไรสำหรับในส่วนของทาง Logitech บอกนิดนึงนะครับอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะเพราะว่าตอนแรกลองเสียบลองแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับเฟี้ยวจัดนะครับถ้าบนคีย์บอร์ดนี่มี spinner เหรอ spinner ก็ดีสิ พี่เปิด keycap ครับ keycap อยากดูข้างในใช่ไหมครับว่า keycap เป็นอย่างไรเรามาดูกันครับมี keycap 1อันแงะออกมาครับ นี่พี่ทำคอมโรนัลโดตกหรอผมทำคอมตกครับแต่ไม่ใช่เครื่องโรนัลโดครับเป็นเครื่องเปล่านะครับนี่ครับสวิตช์ด้านในนะครับอันนี้เป็นส่วนของสีแดง GL LINEAR นะครับผมเป็นแบบเส้นตรงเสียงการกดให้ฟังครับ ให้ฟังเสียงในการกด ได้ยินไหมโคตรเบา ประมาณนี้อันนี้คือเสียงการกดนะครับ นี่คือเสียงปุ่มกดโคตรเงียบใครที่อยากจะได้เสียงแบบเบาๆตัวนี้น่าจะชอบนะครับจบกันใส่ แคปเชอรี่ไม่ได้ต้องบอกก่อนอันนี้มันเป็นคีย์บอร์ด low profile นะครับเขาไม่สามารถใส่ keycap แบบธรรมดาทั่วๆไปได้นะครับจะเห็นว่ามันจะมีความบาง เห็นนะแล้วก็ตัวปุ่มนะครับเขาจะมีเหมือนกับการทำเว้ามาให้ถ้าสมมุติคุณดูดีๆ เห็นไหมครับแต่ละปุ่มมันจะมีความเว้าไม่ได้เป็นการ ไม่ได้เรียบนะครับเพราะว่านิ้วเราเนี่ยมันจะเป็นแบบโค้งถูกไหมนิ้วเราโค้งแล้วพอปุ่มมันโค้งแล้วพอเอามือเข้าไปสัมผัสเนี่ยมันก็จะเข้ามือพอดิบพอดีนะครับตัว space bar ครับมีคนชอบถามว่ากดอย่างนี้ติดไหมกดอย่างนี้ติดไหมกดตรงกลางติดไหมต้องแกะให้ดูใช่ไหมครับสำหรับปุ่ม space bar ผมเข้าใจคอเกมดีนะครับผมเพราะผม ก็เคยเล่นเกมมาก่อนปุ่ม Space Bar มีความสำคัญต่อชีวิตในเกม FPS มากครับปุ่มนี้นะครับเขาจะเป็นปุ่มจริงตรงกลางปุ่มหลอกเด้งสปริงเอาให้มันช่วยยกได้2ปุ่มซ้ายขวาและก็มีตัวบาร์ค้ำเอาไว้นะครับเพื่อให้มันกดแล้วมันจะดึงไปทั้ง2ฝั่งเท่าๆกันนะครับผมนี่ก็เรียกได้ว่าคุณจะกดด้านริมซ้ายคุณจะกดริมขวาหรือคุณจะกดตรงกลางนะครับตัว Space Bar ก็ทำงานอย่างแน่นอน อ่ะ ใส่กลับ ตรงนี้ครับมีบอกแบตเตอรี่มีบอก Caps Lock ไว้นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังครับตรงนี้นะครับจะมีบอกรุ่นเอาไว้เป็น TKL Light Speed นะครับ NTC Type อะไรต่างๆนานานะครับผมแล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดนะครับเปิดปุ๊บโอ้โห ปิดไว้ก่อนเนี่ยอุบไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับคีย์บอร์ดตัวนี้แกะได้หรือเปล่านะครับตัวนี้มีปุ่มสำหรับในการตั้งนะครับว่าให้คีย์บอร์ดมันยกสูงแค่ไหนสูง4องศายกแค่ตัวนี้สูง8องศายกตัวนี้ขึ้นมานะครับสามารถปรับได้ทั้งหมด3ระดับนะครับผม3ระดับยังไงอย่างแรกเลยนี่คือระดับที่1นะครับแทบไม่ยกระดับที่2ยกขึ้นมา4องศาระดับที่3ยกขึ้นมา8องศานะครับผมก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกมุมคนอยากจะให้มันเรียบอย่างนี้ ก็เรียบได้คุณอยากจะให้มันยกมานิดนึง มันก็ยกน่าจะเห็นกันในกล้องนะครับคุณอยากจะให้ยกสูงถึง8องศา นี่8องศา8องศาเรียกว่าพิมพ์สะดวกสบายมือมาก อันนี้เป็นในส่วนของเสียงของสีแดงเรามาลองฟังเสียงของ สี brown กันหน่อยนะครับสี brown กันหน่อยมีคนบอกว่าอยากเห็นไฟ RGB ยังไม่ให้ดูหรอกให้ฟังเสียงให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ Logitech มาสักทีแน่นอนครับช่วงนี้ Logitech ส่งของมาให้เรื่อยๆแล้วนะครับ มาเรามาฟังเสียงตัวสีน้ำตาลกันหน่อยนะครับสำหรับคนที่ โอ้ เพิ่งเห็น แบตเตอรี่ใช้งานได้40ชั่วโมงเรายังไม่ได้ดูหลังกล่องเลยนี่หว่า นะครับ แบตเตอรี่ใช้งานได้ 40 ชั่วโมง อันนี้ RGB ด้านหน้า อันนี้ตัวปุ่มสวิตช์นะครับ ด้านในไม่มีอะไรเนาะ แล้วก็เขาบอกว่าตัวนี้ใช้เป็นอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียมอลลอย อลูมิเนียมอลลอย top case and plastic engineering volume นะครับผมก็เรียกว่าเป็นการใช้ตัวอลูมิเนียมอลลอยแล้วก็ตัวพลาสติกแบบอย่างดีนะครับผมมาทำคีย์บอร์ดตัวนี้ก็ถือว่าวัสดุให้มาแบบจัดเต็ม มาเรามาดูตัวคีย์บอร์ดกันครับ อันนี้ของใหม่สุดยอด เสียงไม่ดังไม่มีแรงกด ดังขึ้นมานิดนึง ใครชอบเสียงดังๆครับ clicky ดังแน่นอน มาเอาดังกันแบบนอนไม่หลับ ต้อง clicky โอ้โห ขนาดกดผ่านถุงยังเสียงดังเลยนะครับ มีสีฟ้าไหมไม่มีนะครับ ใครอยากได้ feeling แบบสีฟ้าซื้อตัวสีดำนะครับ มันจะเป็น clicky มาลองฟังเสียงตัวนี้กันก่อนนะครับ เป็นตัว clicky 40 ชั่วโมงคือเปิดไฟหรือปิด อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าเปิดไฟได้ 40 ชั่วโมง หรือว่าต้องปิดไฟถึงจะได้ 40 ชั่วโมง เขาไม่ได้มีเขียนบอกไว้นะครับ ทางด้านหลังกล่อง เขามีเขียนเอาไว้แค่ว่า 40 ชั่วโมง แค่นั้นเลยนะครับ on battery charge เขาบอกว่าอ่ะให้อ่านเอาเอง เดี๋ยวหาว่าเดี๋ยวผมจะหมกเม็ด Light Speed Wireless นะครับผมมันสามารถส่งข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะครับผมโดยเทคโนโลยีนี้มันจะตอบสนองภายใน 1 millisec response time นะครับ ตัวเกมเนี่ย off up to 40 ชั่วโมง on battery charge ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ เขาไม่ได้บอกเอาไว้นะครับว่าปิดไฟหรือเปิดไฟถึงจะใช้งานได้ 40 ชั่วโมง แต่ถ้าผมเดา น่าจะเปิดไฟใช้งานได้ 40 ชั่วโมง ถ้าปิดไฟเนี่ยคีย์บอร์ด Logitech ตัวนี้ที่ผมใช้นี่เป็นปีแล้วนะ เพราะตัวนี้มันไม่มีไฟนะครับ น่าจะเป็นการเปิดไฟนะครับ คีย์บอร์ด ASMR เมื่อกี้สีดำอ่ะให้ฟังสีดำใหม่อีกรอบ clicky มาลองฟังสีน้ำตาล มาลองฟังสีแดง กดพร้อมกันได้กี่ปุ่มไม่ทราบครับ อันนี้ไม่ชัวร์เรื่องว่ากดพร้อมกันได้กี่ปุ่ม แต่เดี๋ยวนี้คีย์บอร์ด เกิน 4 ปุ่มมันกดได้อยู่แล้วนะครับสำหรับคีย์บอร์ด gaming เอาตามความรู้สึกของผมก่อนเลยนะครับ สีแดงกับสีน้ำตาล ถ้าให้ผมหลับตากดเนี่ย ตัวเนี้ยสีแดงจะนุ่มๆนะครับ ตัวสีแดงจะออกนุ่มๆ ตัวเนี้ยจะออกแน่นๆนะครับ รู้สึกว่าแรงกดตัวสีแดงจะน้อยที่สุดนะครับ มันรู้สึกนุ่มที่สุดแล้ว ตัวนี้จะออกแนวแน่นๆ แต่ก็เป็นจังหวะเดียวนะครับ ส่วนตัวสี ที่เป็น clicky สีดำนะครับ ก็คือกดแล้วจะรู้เลยว่ามันเป็นสวิตช์แบบ2 step คือกิ๊ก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 อะไรประมาณนี้นะครับ ซื้อที่ไหนได้บ้างครับ ซื้อที่ร้านขายได้เลยนะครับ ก็ advice ก็มี JB คิดว่าน่าจะมี แล้วก็ร้าน Miracle ผมก็เห็นมีเหมือนกันนะครับอ่ะเรามาลองเปิดดูแสงไฟกันสักนิดนึงครับสำหรับในส่วนของตัวแสงไฟว่าสวยงามแค่ไหนนะครับผม นี่เลย เป็นในเรื่องแสงสีนะครับผมมองเห็นกันชัดไหมเอ่ย สีแสงจะทะลุมาแค่ทางด้านบนอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ตัวโลโก้ Logitech ก็จะมีแสงไฟส่องประกายเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้สวยงามนะครับผม เปลี่ยน step สีไฟ อันนี้เป็น เรียกว่าอะไรอ่ะ ปรับระดับแสงนะครับ อันนี้ปรับให้มืดกลางสว่างสุดอะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นตัวปรับแสงนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกับตัวหาสัญญาณนะครับ หรือว่าจะใช้บลูทูธเราก็สามารถกดแล้วก็ให้โทรศัพท์ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ไหม เราจบไลฟ์แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน เป็นพวก CD key ไม่น่าจะเท่าไหร่ พวก CD key อ๋อ หวังว่าจะไม่มีใครใจร้ายกับผมนะครับ มันเป็นพวก CD key เฉยๆ เดี๋ยวไว้ผมค่อยไปนั่งลบนั่งอะไรต่างๆแล้วกันนะครับ อ่ะ เรามาเชื่อมต่อบลูทูธกันก่อนนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธสักแป๊บหนึ่ง ต่อบลูทูธเข้ากับตัว คีย์บอร์ดนะครับ ต่อบลูทูธเข้ากับตัวคีย์บอร์ด หาเจอไหมเชื่อมต่อเจอไหมเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งจะลองดูนะครับว่าสามารถเชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์มือถือ iPhone ได้ไหม แล้วจะพิมพ์ใช้งานได้หรือเปล่า เพราะตัวนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสามารถใช้กับสมาร์ทโฟนได้หรือเปล่านะครับผมนบใจหาย ไม่ตอนแรกผมคิดว่ามันจะมีพวก password mail password อะไรพวกนี้ใช่ไหมอ๋อแต่พอเข้าไปดู อ๋อแค่เป็นพวก CD key CD key ไม่เท่าไหร่ ไม่น่ากลัวถ้า CD key หลุด เต็มที่คุณเอาไปผมก็แค่กด deactive ออกแล้วก็ตั้งล็อกเอานะครับผมไม่บอกว่าคืออะไรก็สงสัยแล้ว เห็นใช่ไหมไว้เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนให้มันไม่มีอะไร สำคัญสักเท่าไหร่มีแค่ password mail อันเดียวเลย ที่สำคัญ เอ๊ะอันนี้มัน password อะไรวะ เออช่างมัน อ่ะเจอเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นตัว ที่เรียกว่า เชื่อมต่อเข้ากับตัวคีย์บอร์ดนะครับคำขอจับอุปกรณ์คู่บลูทูธ iPhone ของคุณให้ป้อนรหัส 685428 แล้วมันป้อนไงอ่ะ 6 8 5 4 2 8นี่ไงได้แล้วนะครับกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ enter ก็เรียกได้ว่าสามารถพิมพ์สามารถใช้งานได้นะครับผม พิมพ์ได้ทั้งหมดปกติดีนะครับผมก็เรียกได้ว่าสามารถใช้งานคีย์บอร์ดตัวนี้ พิมพ์ได้แบบปกติเลย มันต้องเป็นอะไรนะ command เปลี่ยนภาษานี่มันกดอะไรวะ เรียกว่าสามารถใช้งานกับคอมใช้งานกับโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับใช้ได้ทั้งหมดเลย เล่นเกมได้ไหมไม่ได้นะครับเล่นเกมไม่ได้ตัวนี้ โอเคก็เอาเป็นว่ามันสามารถควบคุมผ่านโทรศัพท์มือถือได้ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ได้โดยใช้ Receive ตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับสำหรับการต่อเข้าคอมพิวเตอร์ก็แค่เอาไปเสียบมันก็สามารถใช้งานได้ทันทีไม่ได้ยุ่งยากอะไรขนาดนั้นนะครับผมอันนี้เป็นสวิตช์ของ Logitech เองเหรอใช่นะครับตัวนี้รู้สึกจะเป็นของ Logitech เองนะครับมันจะเป็นสวิตช์ GL อะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับลอง Control Shift เปลี่ยนภาษาใช่ไหมอ่ะไม่เป็นไรนะครับเปลี่ยนภาษากด Windows Space ใช่ไหมครับมันเป็นของในส่วนของฟังก์ชัน iOS นะครับผมก็เอาไว้ว่าประมาณนี้นะครับผมคงไม่ได้ลองเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ทดสอบให้ดูในวันนี้นะครับขอลองแค่เป็นแนวทางให้รู้ว่าสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือก็ได้ถ้าจะต่อเข้าคอมพิวเตอร์ก็แค่เสียบ Receive ตัวนี้นะครับผมแล้วก็สามารถเชื่อมต่อใช้งานกับคอมพิวเตอร์ได้การตอบสนองเรียกได้ว่าไม่มีหน่วงไม่มี delay เพราะเขาใช้เวลาในการส่งถ่ายข้อมูลเพียงแค่1 millisec เท่านั้นใครอยากได้ไปจัดกันได้นะครับ 5,990 บาท ถ้าเป็นตัว TKL จะไม่มี numpad ส่วนที่มี numpad จะไม่มีคำว่า TKL นะครับผมเมื่อไหร่จะจัดสเปคคอม 15,000 สำหรับในเรื่องของสเปคต่างๆนะครับเดี๋ยวรอติดตามได้ผมจะมีตั้งแต่ 10,000 บาทยัน 100,000 บาททำเป็นบทความซอยหลากหลายรุ่นเยอะแยะมากนะครับก็ฝากติดตามเอาไว้แล้วกันนะครับสำหรับตอนนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าครับสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย